ครับ Continue report left base. Continue report left base ครับ two zero one one.
ใช้ได้แล้วเว้ย ป้อนสัญญาณแทนชุด oscillator ของมันแล้ว นี่ถอดออกไปเลย ไอ บี ดี เก้าหนึ่งศูนย์เลย ใช้ตัวนี้แทนนี่ นี่ เอส ไอ ห้าสามห้าหนึ่ง ใช้ nodemcu แต่ว่าอนาคตจะใช้ Mega แหละ ต่อ แอล ซี ดี เดี๋ยวก่อน โอ้โห แค่เอาไอ้นี่ให้ติดก็ สามสี่ วันแล้ว ชุดนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเป็น Rotary Encoder อ่า รายงานความสำเร็จ
เลี้ยวซ้ายแท็กซี่ข้างหน้าเลยครับ ครับ Nobody four
ชุดแอมก็ต้องเพิ่มแม่งเบาไป ถ้าถ้าไม่ตัดสัญญาณนะ นี่ โคตรน่ารำคาญ โอเค สวัสดีครับ